ไหนอะ
อ่ะ นี่ไง
อุ้ย ทางลับนี่ไงข้างล่างมีเมื่อกี้ใครเปิดอะไรอ่ะ อ้าว
อ้าว
ได้ปุ่มแล้วได้ปุ่มแล้วได้ปุ่ม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ProGress Gamer
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft กันอีกแล้ว <laughs> เย้ เราอยู่กันในด่านหาปุ่มนะคะหรือว่าไฟบอทอนกันเหมือนเดิมเลย
เย่
วันนี้อยู่กับสีฟ้านะคะ สีม่วงสีเหลืองอยู่กัน4คนเราอยู่กัน4คนเท่านั้นป่ะเราเริ่มกันดีกว่า Welcome Start โห
โอ้โห
10อ๋อ
Oh my god
อะไร
ทุกคนมันก็แค่นิดเดียว
ไม่มีคำใบ้ด้วย
พี่รู้อันนี้พี่รู้อันนี้ต้องอยู่บนนี้แน่ๆไม่รู้
อยู่ไหนอะพี่
เราโดด
เดาไม่มีวะ
ไหน
เฮ้ยเจอแล้วนี่ไงทุกคน
เดี๋ยวบนต้นไม้อะ
ไหนพี่อะ
อยู่ใต้น้ำพี่เห็นใต้น้ำมีนี่เจอแล้ว นี่ ทุกคน
เดี๋ยว
เอาต้องหาสามปุ่มหาสามปุ่
โอ้โห
ม
โอ้
กองไป
ยากขึ้นกว่าเดิมอีกอะ
อ่ะโยนให้พี่ก็ได้โยนให้พี่ก็ได้อยู่ว่างก็ได้
หรือว่าอยู่บนต้นไม้
อุ้ย
อ่ะนั่นไง
นี่ไงกล่อง
ไหน
เฮ้ยเมื่อกี้ใครกดอะไรอ่ะ
ฮะ
ได้แล้วค่ะ
กดได้ไหม
ไหน
อ๋อ
เย
ไหน่ ไอ้ได้แล้วทุกคนคร
แล้วมันเปิดได้ไงอ่ะ
บเปิด
ผมมีปุ่มอยู่ตรงนี้
เปิดปุ่มเปิดแล้วโอ้โห
ด่าน เลเวล2อะ
อู้
โอ้
6 3
นรก
โหโอ้โหนรกทุกคน
อ่า
แล้ว
เหมือนไม่วาร์ปเลย
หนูเจอกล่องแล้วเหรอ
แล้วอ้าจะตายแล้วงะ
เออ
อ้าว อ้าว
ของไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของไม่ตกของไม่ตก พี่ว่าน่าจะอยู่ในน้ำไหมอยู่ในน้ำลาวาน้ำนั้นอะ
โอ๊ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่กองอยู่ตรงนี้อ้าวไม่ใช่
เอามา
ไม่นะพี่ไม่นะพี่อย่าตีเลย
ใช่ไหม
ปุ่มอยู่ที่จุนเจอ่ะพี่
ขึ้นไป
จุงเจจุงเจเจมาเลย ขอบคุณครับ
ไม่ขึ้น เดี๋ยวน่าจะอยู่
ทำอะไรกันอยู่ข้างบนน่ะ
ข้างบนเขา
ข้างบน ข้างบนมีปอง
ข้างบนมีป่องข้างบนมีป่องทุกคนข้างบนไม่ใช่ปุ่มนะข้างบนไม่ใช่ปุ่มนะมีป่องมีป่อง
อยาก
มันต้องโดน damage แล้วก็โดด
เนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่จัดให้เดี๋ยวพี่จัดให้
ให้มันนิ่งๆหน่อยดิ
ได้แล้ว
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้วมีคนได้แล้ว
ได้แล้วไปไป
ได้พี่เต็มเต็มโอ้พี่
อ้าว
เนี่ย
โอ้
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
พี่เต็มเต็มทำร้ายหนู
อ้าว
เต็มเต็ม เต็ม
เต็ม
เปล่า
เต็มทำร้ายคนอื่นมันไม่ถั่วต้มนะเว้ยแบบนี้มันไม่ถั่วต้มไม่ถั่วต้มไม่ถั่วต้ม
เต็มทำลายทำไม
อีกอันนึงอยู่กับใครอ่ะอีกอันนึงอยู่กับใคร
ครบแล้วพี่
แพ้แล้วหนูแพ้แล้ว
แล้ว
โอ๊ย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 
ให้คิดขึ้นไปบนหลังคาให้ได้ไงเอาไปไหนนะเอา
อ้าว
โอ๊ยเออดีเอ็นเฮ้ยเดี๋ยวดูทุกคนมองนานมีมาก่อนหรือเปล่า
เย่ ไม่มีไม่มีไม่มีพี่ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี มีแต่ต้นผลไม้ปีศาจแถวเนี้ย
โอเคโอเค ผลไม่มันไม่ใช่ผลไม้ปีศาจมันคือ
ผลไม้ปีศาจ
เฮ้ย เจอกล่องอ้าวมีคนเอาไปแล้ว จุนเจเอาไปแล้วเอาไปเลยจุนเจขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครั
อุ้ยพี่ข้างบนนี้มีกล่อง
บ เอาเลย เอาไปเลย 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 มันไม่ใช่ผลไม้ปีศาจมันไม่ใช่ต้นผลไม้ มันคือต้นงิ้ว ดูดิ มีหนามด้วยเนี่ยน้ำ
อุ้ย
วิธีการที่จะทำลายต้นงิ้วคือ กดคับคิวเต็มเต็ม
เดี๋ยวแม่ใจเย็นแม่จ๋าใจเย็น
อึบชุบ ไหนไหนไหน
ข้างบนกบหยิบมาแล้วอ่ะพี่
ขัด อ้า ไหนขาดอีกอันนึงกบกบวางเลยกบ
เนี่ยเจอกันครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ววางเลยวางเลยครบแล้ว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 วาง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 วู้วู้
อ๋อ เนี่ยจุนเจวางเลย
วู้ วู้วู้วู้
ผมได้สี่แล้ว
ว้าว
overworld overworld โอ้โหทุกคนแหมกระโดดลงน้ำกันแบบสุดๆไปเลยนะ
อะไรเนี่ย
เฮ้ยข้างล่างมีอันนึงพี่อะ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออเอาเลยทุกคนเจออันล่างแล้วเจออันล่างแล้วตืดตืดตืด
มัน แล้วก็
โต๊ะโต๊ะโต๊ะเอ
เลย
อไม่ไม่ห
หูถ้ำ
ู
เดี๋ยวทำไม
หู
เดี๋ยวนะผม
หู
พี่
หู
อุ้ยพี่เกิดลาวาตกลาวานะ
เกส พี่เขาให้พี่แอกมาอันหนึ่งอ่ะเนี่ยอันนี้
เอาพี่ไม่เห็นมีเลยอะอันไหนโยนมาโยนโยนมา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 
นี่อันนี้ มีแอกเอ็นชาร์
วิธีการใช้ pickaxe
เจ๊กระโดดเอากระโดดเอากระโดด
ว้าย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 
อุ้ยอุ้ย
เอา
ว้ายว้าย
เอาใครเอา
ทุกคนรีบได้
เออ
เอา
ตกลาวา
อ่ะ
ไหนครับไหนครับ
เฮ้ยสรุป หรือว่าลอง
เนี่ยพี่เจ๊กระโดดเอากระโดดเอา
กดดูไหมเผื่อจะมีกลไกอะไรออกมาหรือเปล่า
เออ
เฮ้ยขอโทษขอโทษไม่ได้เลยอะ
แล้วมันต้องยังไง
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยขอโทษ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 
พี่ลอง
ได้ไหมคะ
ฮึด
ไปกด
พี่ลองทุบๆหิน ที่ตามกำแพงได้ไหม
พวกตะกำแพงเนี้ยเหรอ
ไอ้ cobblestone ตามกำแพงใช่
cobblestone
Cobblestone ตามกำแพงตามกำแพงกำแพง
หรือว่าลองดูซิเผื่อจะมีกลไกอะไรข้างใน
ตรงเนี้ยมีความเป็นไปได้
เนี่ยพี่ตรงนี้ด้วย
เปล่าพี่เคสลองกดปุ่มดูไหม
ไหน
ในห้องสมุดนะพี่
อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษค่ะเฮ้ยได้
ได้เหรอพี่
อ้าว
ได้แล้วอ้า
เย้
ครบแล้วมาวาง
ไปเลยได้สักที เอ้ย
อู้เมืองสีม่วง
เที่ยว ที่พี่ว่าเพราะว่าพี่ใส่
อ้าว
shader ด้วยแหละมั้ยมันก็เลยแบบมองไม่เห็นอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยอะ
กดดู
มันคือรูตรงนี้อะลูกรูตรงนี้นะที่เขาเปิดกันไปแล้วนะลูกโอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เจอเฮ้ยพี่เห็นพี่เห็น
เฮ้ย
พี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนพี่
มันจะมีปุ่มอะไรตรงเนี้ยอะใครก็ได้กดปุ่มอะไรสักปุ่มหนึ่งก่อนปุ่มตรงเนี้ยเมื่อกี้ตรงนี้มันเปิดออกเมื่อกี้ตรงนี้มันเปิดออก
เดี๋ยวผมรู้แล้ว
ปุ่มไหนปุ่มไหน
กดปุ่มเมื่อกี้ใครกดปุ่มอะไรก็ไม่รู้มันแวบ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 
เฮ้ย ไม่พี่มันน่าจะบั๊กที่เก้าอี้อะเอ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยผมกดปุ่มรัวแล้ว
มันบั๊กเก้าอี้อะพี่แล้วมันเห็นนะ
เห็นใช่ปะเห็นใช่ปะ
ใช่
มันแสงมันเปลี่ยนอะแสงมันบั๊ก
กดนี้กดเลยกด เฮ้ยเห็นปะกบเห็นปะ
ปุ่มไหน
เห็นพี่ตอนนั่งอะ
เห็น เดี๋ยวนะ
เห็นอะไรเปล่าครับผมกดปุ่มตรงนี้รัวๆแล้ว
เนี่ยทุกคนมาลองนั่งตรงนี้ทุกคนลองมานั่งตรงนี้เห็นปะเห็นปะจูเจเห็นปะ
อ๋อ
หาปุ่มลับเร็ว
หาปุ่มลับทุกคนมันจะมีอยู่ตรงเนี้ย ทิปลองนั่งทิปลองนั่งนี่
อะไรไง
ทิปลองนั่งนี่ เห็นแล้วใช่ปะเห็นแล้วใช่ปะ นั่นแหละเอ้ยเดี๋ยว
เออ จุนเจเข้าไปได้ไงอ่ะ
เจเข้าไปได้ยังไงอะเอ้ยมันเข้าไปได้อยู่แล้วโอ้โห
อ๋อมันเป็นบล็อกล่องหน โอ้โห
จูเจไปวางเลยลูกไปวางเลย
ยากจังเลย วางเร็ววางเร็ว้
โถเอ ยโอ้โห
ตัว
โหกระบองพุทธกระบองพุทธกระบองพุทธทุกคน
อู้พอดี
กระบองไปเลยค่ะ
เฮ้ยทำไมกระโดดไม่ได้อะเฮ้ยไปไม่ได้อะ
อุ้ยบนนี้มีกล่องพี่บนนี้มีกล่อง
ขึ้นไม่ได้ทุกคนขึ้นไม่ได้เข้าได้อุ้ยอู้ข้างล่างอู้ข้างล่างกล่องเป็นร้อย
กบเจอแล้วปุ่มหนึ่งพี่
เดี๋ยวเรามาวาง
ทุกคนข้างล่างมี4กล่องแต่ว่าระวังอย่าโดนตรงกลางนะพี่ว่าอาจจะระเบิดหรือเปล่านะ
เขาน่าจะวางแค่เขาน่าจะทุบเพื่อให้มันวางกระบองเพชรได้นะพี่
เพราะฉัน เอาเหรอเอาเหรอโอเคโอเคน่าจะไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีอะไรข้างหลังนี้
ได้
ใช่
ไม่มีอะไรเลย
โอเค
พี่คะลงมาข้างล่างหน่อย
ข้างล่างไหน
ข้างล่างพีระมิดค่ะ
ได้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 เอ้ยพี่เพิ่งลงไปเองนะตรงนั้นนะ
เป็นตรงนี้
ยืนตรงไหนยืนตรงไหน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไหนไหนตรงไหนตรงไหน ไหนอะ
อ่ะ นี่ไง
อุ้ย ทางลับนี่ไงข้างล่างมีเมื่อกี้ใครเปิดไว้อะ
โอ๊ย
อ้าว
อ้าว
ได้ปุ่มแล้วได้ปุ่มแล้วได้ปุ่มแล้ว
ทุกคนพี่ตายพี่ตาย
ได้ปุ่มพอดีเลยพี่อะ
ผมไม่ได้ตามหวังจริงๆ
ได้ปุ่มแล้ว
พี่ไม่อยากจะเชื่อว่า
ด้วยตก
เรานี่เป็นตัวเราเป็นตัวโดนกับดักเหรอนี่
กับดักเลยไง
<laughs> Wonderland
อุ้ย วินเทอร์
ตื
ว่า
อุ้ยน้องหมี
ดึม
โอ้ย snowman
ตืดึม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 เฮ้ยพี่เจอกล่องแต่ว่าพี่อาจจะตายก่อนนะทุกคน พี่อาจจะตายก่อนได้ โอ้ได้ยาหายใจใต้น้ำด้วยกินก่อน โอเคได้ยาหายใจใต้น้ำแล้วทุกคน ทุกคนพี่น่าจะ
โอ้ยตอนนี้ก็มียาพี่อะ
พี่เจอปุ่มหนึ่งปุ่มแล้วทุกคนเอาเลยเอาเลยเอาเลย ฮึดเจอหนึ่งอันเหลืออีก
มีคนเจออีก
เฮ้ยพี่เจออีกอันนึงพี่เจออีกกล่องนึงเฮ้ยพี่เจอครบแล้วพี่เจอครบแล้วครบสามปุ่ม
โอ้โหพี่
โอ้โหครบเร็วมาก
เก่งมากเลย
ถ้ามันอยู่ใต้น้ำอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ยากหรอกใช่ไหมล่ะ
แปะเลยแปะเลย
เจอครบแล้วสองอันแล้วใครเจออีกอันหนึ่งอะ
จุนเจพี่
จูเจไปเลยเอ้ยเร็วมากวันเนี้ยวันนี้ว่องไวแล้วไวว่องเหลือเกินโอ้
เนี่ย นี่อะไร
อู้
โห
โอ
ลกจัง
้
โอ้
นี่คืออะไรอะโป๊ะโป๊ะโป๊ะเปิดไฟ
โห
เอ้ย
ไม้ดำนี่นะ
ทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้เอ๊ะอ่ะหนูเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วไปวางเลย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 ทุกคน
โอ้ยเจอแล้วเหมือนกันพี่บนต้นไม้
เออ biome
Final level แล้ว final level โอ้โหไปโก
สุดท้ายแล้วทุกคน มันคือสุดท้ายแล้วจริงๆเอ๊ะ
เอ๊ะ ตรงนี้อีกแล้วกำแพงบัก
เฮ้ยเจอโอ้อ้าว เฮ้ย พี่เจอ pickaxe จุนไม่ใช่
เฮ้ยกบเจอ
พี่ไม่ได้เจอ จุนเจเจอ
ว่ามีใครเราเจอปุ่มอ่ะมันมีประตูลับตรงไหนเปิดไหมอ่ะ
ไหนไหนตรงไหนประตูลับไหนเขาบอกว่าอันนี้เป็น pickaxe เอาไว้ขุดน้ำแข็ง เฮ้ย เจอแล้วนี่ไง เจอแล้ว เจอปุ่มแล้ว เออ pickaxe ขุดน้ำแข็งค่ะ
พี่กบเจอปุ่มแล้วเวลากดมันเหมือนมีประตูลับแต่ว่าไม่รู้ตรงไหน
อ๋อนี่ไงเจอกล่องเอามันมีอะไรเนี่ย
ก็พี่บอกว่าพี่ได้ pickaxe ขุดน้ำแข็งแล้วพี่ก็เอามาได้กล่องเมื่อไก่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 
กดแล้วจุนเจ
จ๋าใจเย็นแม่ใจเย็นก่อนแม่จ๋าใจเย็นก่อนเดี๋ยว
พี่เจนคะตรง
เต็มเต็มชอบเจออันที่คนอื่นเขาเจอเลยอะไม่ฟังเพื่อนเต็มเต็มไม่ฟังไม่ฟังเพื่อน
ได้อีกอันแล้วพี่ได้อีกอันแล้ว
แม่ใจเย็น
นี่ไงได้แล้วค่ะ
อุ้ย
โอเคครบแล้วไปไปไปเราไปวางอ่ะวางตรงไหนวะทุกคน
ได้ครบแล้ว โอ้พี่มันไม่ได้มีแค่นั้น
หนูว่ามันไม่ได้มีแค่ 3อันแล้ว
โอ้โห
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 เยอะเลย
หาที่
10 อัน
แหละโอ้
แต่ละไบโอมอะ
หา 10 อันเอ้ยพี่มี2อันแล้วโอเคหา3อันหา3อัน
เอ๊ะ
โอ้ยข้างบนจะมีอะไรไหมเนี่ย
หาได้3อันแล้วทุกคนหาได้3อันแล้ว
ต้องหาทั้งหมดกี่อันนะพี่
หา 10อันอะขาดอีก7
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ยลองดูต้น jungle นี้เผื่อเจออะไรบ้างเนี่ย
เอ๊ะพี่เจอทุกคนพี่เจออันนี้ อะไรเปิดไหม เนี่ยอะไรเปิด
เฮ้ยได้ยินเสียงมันเป็นไงพี่ลองกดอีกแล้ว
กดละ
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อนี่ไงตรงนี้เปิดพี่เปิดเองพี่เปิดเอง
กด เออเอาเลยเอาเลยกดแล้วกดแล้วเอาเลยเอาเลย
อ๋อเนี่ยกบเดินไปไม่ได้
แม่
ขอต้องอ้อมแป๊บนึงนะพี่
แม่แม่ แม่แม่ผมเจอกล่องอยู่บนโต๊ะ
ฮึบ
พี่อันนี้สามารถทุบ cobblestone ได้
อึบ อึบอึบ เฮ้ยเจอปุ่มจุนเจเจอปุ่มปุ่มแบบกดแล้วมันต้องมีอะไรเปิดอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงตรงนี้เปิดพี่อะพี่กดอีก
ลองดูรอบ
เออเข้าไปกดละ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 
ทีอะ มีคนหยิบไปแล้ว
โอเคเป็นคนหยิบไปแล้ว
ได้แล้วค่ะ
แต่ว่าต้นไม้นี่แหละทุกคนจะเป็นต้นไหน
ผมว่าก็มองทั่วแล้วนะ
โอเคโอเคเจออยู่บนหลังคาแล้วโอ้โหทำไมมันอยู่กล่องใหญ่อะ
กล่องที่ยากที่สุด
กล่องที่ยากที่สุดอยู่บนนั้นนี่เองทุกคนในที่สุดพี่ขอเป็นคนปิดเปิดประเดิมมือโอ้โห
โอ้
เรียบร้อยนะคะผมโอเคยังไงวันนี้นะคะพวกเราหายตัวกันหมดเลยพวกเราทุกคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายคือทุกคนลอง warp มาทางนี้เอ้ยลองบินมาทางนี้มันมีแบบ อะไรเป็นน้ำน้ำเป็นน้ำน้ำเป็นน้ำน้ำอะไรก็ไม่รู้บินไปดูด่านต่างๆง่ายๆ ฮึดฮึดฮึด
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง 899 บาทต่อเดือน ความเร็ว 200 ต่อ 200 เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหล ไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ www.truesuperfibergamerpropack.com อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ